สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเรื่อง ความสุขของสามี แต่งโดยฟังเพลิน Story ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยค่ะ ฉันชื่อเฟิร์นทำงานอยู่จังหวัดอยุธยา ฉันมีแฟนแล้วค่ะ แฟนฉันชื่อนนท์ พี่นนท์ทำงานเป็นช่างยนต์อยู่ในศูนย์รถยนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ไกลจากที่ฉันพักอยู่ พี่นนท์จะขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงานทุกวัน และก่อนที่พี่นนท์จะไปทำงาน พี่นนท์ก็จะไปส่งเราที่หน้าปากซอยก่อน เพราะเราต้องมารอรถบริษัทที่รับส่งพนักงานไปที่โรงงาน ที่โรงงานกับที่พักของเราก็จะไกลกันสักหน่อย วันไหนมีโอทีบางวันก็กลับดึกเลยค่ะ กลับมาถึงบ้านก็อยากจะพักนะคะ แต่พี่นนท์นี่สิคะ ไม่ยอมให้พักเลย กวนกันตลอด พี่นนท์เป็นคนชอบเรื่องบนเตียงมากๆ นอนกับเราทุกวัน แถมยังเป็นคนเซ็กจัดอีกต่างหากค่ะ เวลานอนด้วยกัน ชอบให้เราเรียกชื่อ ไม่ได้เรียกชื่อพี่นนท์นะคะ เรียกชื่อเพื่อนของเขาค่ะ พี่นนท์จะมีเพื่อนสนิท ชื่อพี่โอ เวลาเรานอนกับพี่นนท์ พี่นนท์ก็จะชอบให้เราเรียกชื่อพี่โอ อย่างเช่น พี่โอจ๋า เฟิร์นเสียวจังเลยค่ะ พี่โอ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราเรียกชื่อเพื่อนของเขา พี่นนท์เขาจะมีอารมณ์มากๆเลยค่ะ มีอยู่วันหนึ่ง พี่โอมาหาพี่นนท์ที่บ้านพัก พี่โอพาเมียมาด้วยค่ะ พี่นนท์กับพี่โอเขาสนิทกันมาก เพราะเขาทำงานอยู่ที่เดียวกันค่ะ และก็ทำงานด้วยกันมาหลายปีแล้ว ส่วนเราก็สนิทกับพี่โอเหมือนกันค่ะ เพราะพี่โอมาหาพี่นนท์บ่อยๆเลยได้สนิทกับเราด้วย ส่วนกับเมียพี่โอ เราไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ค่ะ เพราะเมียของพี่โอไม่ค่อยได้มาบ่อยค่ะ มาแค่2 ครั้งเอง ส่วนใหญ่จะเป็นพี่โอที่จะมาหาเราที่บ้านเช่าบ่อยๆ เพื่อนมาทั้งทีพี่นนท์เลยสั่งหมูกระทะมากินกัน สั่ง2 ชุดเลยค่ะ พี่นนท์กับพี่โอดื่มเบียร์กัน ส่วนเราดื่มสปาย แล้วพี่สุแฟนของพี่โอดื่มน้ำอัดลมค่ะ พี่สุไม่ชอบดื่มแอลกอฮอล์ พี่สุจะเป็นคนไม่ค่อยพูด ไม่เหมือนกับพี่โอ พี่โอเป็นคนคุยเก่ง take care ดี ไม่ว่าจะกับแฟนหรือกับเพื่อน คอยเติมแก้วให้เราตลอดเลยค่ะ บางครั้งพี่สุก็มองแปลกๆค่ะ เวลาพี่โอคุยหยอกล้อกับเรา เราดื่มกันจน4 ทุ่มกว่าพี่สุก็ชวนพี่โอกลับ ก่อนกลับพี่สุก็ช่วยเราเก็บเคลียร์พื้นที่และช่วยเก็บจานชามไปไว้หลังบ้านให้ด้วย หลังจากพี่โอกับพี่สุกลับบ้านไปแล้ว พี่นนท์ก็บอกเราว่าเห็นพี่โอมองเราอยู่บ่อยๆ พี่นนท์ยังบอกอีกว่าพี่นนท์เป็นผู้ชายจะมองกันออก อีกอย่างวันนี้เราก็ใส่กางเกงยีนขาสั้นมากๆด้วย จริงๆพี่นนท์ไม่บอกเราก็พอมองออกว่าพี่โอก็แอบมองเราอยู่บ่อยๆเหมือนกัน เราเลยถามพี่นนท์กลับไปว่า แล้วพี่นนท์หึงหนูไหม พี่นนท์ก็บอกว่าไม่หึงแต่กลับบอกว่าชอบที่มีคนมาคอยมองเรา มันทำให้พี่นนท์เขามีอารมณ์ค่ะเขาว่าอย่างนั้น พูดไม่ทันจบพี่นนท์ก็อุ้มเราไปที่เตียงนอนเลยค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนทุกๆวันให้เราเรียกชื่อพี่โอเวลามีอะไรด้วยกันกับพี่นนท์ ก็จะจินตนาการว่าเรากับพี่โอมีอะไรด้วยกัน แล้วก็เรียกชื่อพี่โอไปด้วยค่ะ เรากับพี่นนท์จะนอนด้วยกันทุกวัน มีเรื่องแบบนั้นด้วยกันทุกวันเลยค่ะ ไม่ได้นอนด้วยกันก็วันที่เราเป็นเมน ไม่รู้ว่าพี่นนท์เอาเรี่ยวแรงมาจากไหน แต่ยังว่าล่ะค่ะพี่นนท์ก็อายุไม่เยอะ พี่นนท์อายุ33ปี ส่วนเราอายุ23พี่นนท์อายุมากกว่าเรา10ปีเลยค่ะ อาทิตย์หน้าจะมีวันหยุดยาวหลายวันเลยค่ะเห็นพี่นนท์บอกว่าจะพาเราไปเที่ยวทะเล และก็ชวนครอบครัวของพี่โอไปด้วย กะว่าจะไปค้างสัก2 คืน และก็ถึงวันที่เราและครอบครัวของพี่โอไปเที่ยวทะเลด้วยกัน พี่นนท์และเราขับรถไปรับพี่โอและพี่สุ ระหว่างที่เรานั่งรถกันไปกับพี่นนท์ เพื่อไปรับพี่โอกับแฟนเขา พี่นนท์ก็พูดกับเราว่า ถ้าเป็นไปได้อยากให้เรานอนกับพี่โอจะได้ไหม เราตกใจเลยค่ะที่พี่นนท์พูดแบบนี้ ที่ผ่านมาพี่นนท์ จะจินตนาการให้เรานอนกับพี่โอ แต่ตอนนี้พี่นนท์กลับจะให้มันเป็นเรื่องจริง พี่นนท์บอกว่าอยากให้เรามีความสุข เราเลยถามพี่นนท์กลับไปว่าไม่ใช่พี่นนท์เองเหรอที่ต้องการแบบนั้น บางทีเราก็รู้สึกน้อยใจนะคะ มีด้วยเหรอคะที่อยากให้เมียไปนอนกับคนอื่น เราก็ถามพี่นนท์ต่อ จะให้ไปนอนกับพี่โอได้อย่างไรแฟนเขาก็ไปด้วยกัน พี่นนท์ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เขามีแผน แล้วเราก็ไม่ได้พูดอะไรต่อพอถึงที่บ้านเช่าของพี่โอแล้ว พอรับพี่โอกับพี่สุเสร็จก็ขับรถยาวไปจนถึงระยอง เราจองที่พักไว้เป็นบ้านเดี่ยว2ห้องนอน ขับรถเกือบ4 ชั่วโมงก็มาถึงแล้วค่ะ ก่อนถึงที่พักเราแวะซื้ออาหารทะเลและเครื่องดื่มเตรียมพร้อมเลยค่ะ พอมาถึงก็ช่วยกันทำอาหาร พี่สุทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเองเลยค่ะ พี่สุเตรียมพริกกระเทียมมะนาวมาพร้อมเลย แล้วก็มาทำเองที่นี่ พี่สุบอกว่าซื้อเขามันไม่อร่อย ไม่เหมือนกับเราทำเองแซ่บกว่าค่ะ พี่นนท์กับพี่โอก็เตรียมก่อไฟ ย่างกุ้งกับปลาหมึก และก็หอยแครงตัวใหญ่มากเลยค่ะ อาหารทะเลที่นี่สดมากๆเลย ไม่นานอาหารก็เสร็จ วันนี้พี่นนท์กับพี่โอดื่มเหล้ากันค่ะ ส่วนเราก็สปายเหมือนเดิม พี่นนท์จัดสปายมาให้เรา6 ขวดเลย วันนี้ต้องบังคับให้พี่สุช่วยดื่มแล้วค่ะ พี่สุก็คุยเยอะขึ้น เราเริ่มสนิทกันมากขึ้น พอเย็นๆแดดล่มๆเราก็พากันไปเดินเล่นที่ชายหาด ที่พักจะอยู่ไม่ไกลจากชายหาด ตอนแรกว่าจะไม่ลงเล่นน้ำแล้วนะคะ แต่โดนพี่นนท์แกล้งผลักเราลงน้ำซะงั้น สรุปเลยต้องเปียกกันหมดเลยค่ะ เล่นน้ำทะเลกันจนค่ำก็พากันขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัว และพากันมานั่งกินกันต่อ เล่นน้ำกันจนหิว ก็มากินกุ้งที่เหลือ ย่างไว้เยอะเลยค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดฝีมือพี่สุแซ่บจริงๆค่ะเรานั่งกินนั่งดื่มกันจนดึก พี่โอเห็นว่าพี่สุง่วงเลยให้พี่สุไปนอนก่อน ทีนี้ก็เหลือเรา3 คนนั่งดื่มกันต่อ นั่งกินกันไปพักใหญ่เราก็เริ่มตึงๆแล้วสปายคนเดียวพี่สุช่วยดื่มแค่ขวดเดียวเองเหลืออีก1 ขวดไม่ไหวแล้วค่ะ พี่นนท์บอกให้เราไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวจะตามไป เราก็เริ่มง่วงเหมือนกันเราก็เลยไปนอนก่อน สักพักใหญ่พี่นนท์เข้ามาหาเรา ตอนนั้นเรายังไม่หลับเราเลยถามพี่นนท์ว่าเลิกดื่มกันแล้วหรอ พี่นนท์บอกว่ายังเดี๋ยวจะออกไปกินต่อ พี่นนท์ยังบอกอีกว่าให้เราทำตัวตามสบายปลดปล่อยให้เต็มที่ถ้าคนที่เข้ามาหาเราไม่ใช่พี่นนท์ก็ไม่ต้องตกใจโวยวาย ให้ปล่อยไปตามธรรมชาติไม่ต้องกลัวอะไร ปลดปล่อยอารมณ์ให้เต็มที่เลย เราเลยถามพี่นนท์ว่าพี่นนท์คุยอะไรกันกับพี่โอมีแผนอะไรกัน พี่นนท์ก็ไม่ยอมบอกได้แต่บอกว่าเดี๋ยวเรารู้เอง และให้เราคิดว่าคนที่เข้ามาหาเรา คือพี่นนท์พี่นนท์ยังบอกอีกว่า พี่ขอให้ทำเพื่อพี่สักครั้ง และยังบอกว่าอยากให้เรามีความสุขด้วย พูดจบ พี่นนท์ก็รีบออกไปดื่มเหล้าต่อ ส่วนเราก็ปิดไฟแล้วนอน มีเพียงแสงไฟจากห้องน้ำเพื่อให้แสงสว่างเล็กน้อย ประมาณ1 ชั่วโมงได้ค่ะ เราก็รู้สึกตัวตื่นอีกครั้ง เพราะมีคนมาดึงผ้าห่มออกจากตัวเรา ไฟในห้องน้ำที่เปิดทิ้งไว้ ก็ถูกปิดจนมืดไปหมด เห็นแต่เงาดำ เราทำเป็นแกล้งหลับไม่รู้เรื่อง ในเงามืด ถ้าเป็นพี่นนท์คงไม่ได้ปิดไฟ เขาดึงผ้าห่มออกจากตัวเรา แล้วค่อยๆลูบไล้ไปที่ตัวเราเบาๆ และช้าๆ เรารู้เลยว่ายังไงก็ไม่ใช่พี่นนท์ เพราะการสัมผัสมันต่างกัน นึกอยู่ในใจเป็นพี่โอจริงๆ แต่พี่โอก็สามารถทำให้เราเคลิ้มไปได้ ไม่นาน ไฟในห้องน้ำก็เปิดสว่างขึ้น พี่นนท์มาเปิดไฟ เรากับพี่โอก็เลยตกใจ แต่พี่นนท์ก็บอกว่าต่อเลยต่อเลยตามสบาย แล้วทีนี้พี่นนท์ก็ไปยืนอยู่ข้างประตู แล้วดูเรากับพี่โอนอนด้วยกัน ส่วนตัวพี่นนท์เองก็ช่วยตัวเองไปด้วย หลังจากเสร็จกิจกรรมบนเตียงเรียบร้อยแล้ว พี่โอก็รีบอาบน้ำล้างตัว แล้วรีบไปหาพี่สุเลย เพราะกลัวว่าพี่สุจะตื่นมาก่อน เช้าวันนี้เราเลยตื่นสาย ตอนแรกกะว่าจะตื่นเช้าๆ และมาดูพระอาทิตย์ขึ้น เดินลงมาจากข้างบน เจอพี่โอกำลังดื่มกาแฟอยู่ ความรู้สึกมันยังเขินๆอยู่กับเรื่องเมื่อคืน แต่เราก็ทำตัวเป็นปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตั้งแต่นั้นมาพี่นนท์ก็จะหาโอกาสให้พี่โอมานอนกับเรา แล้วพี่นนท์ก็จะนั่งดูแล้วช่วยตัวเองไปด้วย เป็นแบบนี้บ่อยๆค่ะ แต่เราก็ป้องกันอย่างดีนะคะ พี่โอจะใส่ถุงยางทุกครั้งค่ะ แต่เราก็พอใจนะคะ ต่างคนก็มีความสุขสำหรับเราแล้ว แค่พี่นนท์มีความสุข เราก็ทำให้ได้ทุกอย่าง สวัสดีค่ะ ฟังจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ